วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวหมูวัดถ้ำผาแด่นจ้ะทุกคน พี่จ๋า เอาเส้นเล็กหมูจ้ะ ไม่ใส่ชูรสนะจ๊ะ
ไม่ใส่อยู่แล้ว
อะไรนะแม่
ไม่ใส่อยู่แล้วจ้า
เขาใส่ในหม้ออยู่แล้วอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ บรรยากาศดีมากก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะจ๊ะ พริกป่นตาจอมยุทธใครที่บอกว่าไม่เผ็ดไม่เผ็ดนะคะ
ลองดู
ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะ
ลองดูอันสิ
ไปจัดดูไปลองดูค่ะส้มก็สุดยอดนะอันนี้ชอบมากน้ำส้มแบบนี้23ชอบมาก
ใครที่บอกว่า
feel นี้โอ้ยแทบจะเทแล้วเนี่ยแม่ สาธุกินแล้วได้บุญด้วยเพราะว่านี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวเป็นของวัดถ้ำเมืองนะไม่ใช่
ของวัด เอา
ของวัดถ้ำผาแดนโทษทีจ้ะ ใจมันอยู่ที่ถ้ำเมืองนะแล้วอยู่ทุกวัดค่ะอยู่ทุกวัดจ้ะ เดี๋ยวให้ดูตับพร้อมเลยทุกคนเลยพี่ โอ้ยหิวแล้วทุกคน ซิม แซ่บ เส้นก็คือดีค่ะเส้นก็คือเส้นเล็กเหมือนเดิมชอบเส้นเล็กจ้ะมาจ้ะ ลุยจ้ะก๋วยเตี๋ยวโรงทานนะนี่ก็คือวันนี้ขอบคุณคนจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวด้วยอนงนะจ๊ะมาด้วยกันอ่ะกินจ้ะ แซ่บ มาด้วยจ้ะ วัดถ้ำผาแด่น เงินเนี่ยตอนนี้นะคะ พระอาจารย์ท่านก็ กำลังที่จะสร้างวันนี้เป็นวันที่ ท่าน วางศิลาฤกษ์ศาลาแห่งใหม่ที่จะสร้างขึ้นเพื่อให้คนมาสวดมนต์มาปฏิบัติธรรมนะคะก็ มาทานก๋วยเตี๋ยวที่นี่ ก็ได้ทำบุญร่วมกับพระอาจารย์นะจ๊ะ อร่อยค่ะแล้วคนเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่คนนี้นะคะวันนี้คนนี้เลี้ยงค่ะขอบคุณนะจ๊ะสาธุค่ะ อนุโมทนา บรรยากาศเป็นไงคะ ดีมาก ทั้งพามาแล้วก็พากินด้วยนะจ๊ะ น่ารักมาก ตรงนั้นวิวดีมากแต่ว่าเรานั่งนู้นเพราะว่าร้อนนะ ค่ารถขึ้นมา20 บาทนะคะเราไม่ต้องขับรถขึ้นมาเองนะคะถ้ำผาแด่น ก็มาไหว้พระมาฝากกระแส มีหลวงปู่ทวดมีหลวงปู่เทพอุดร พระพุทธจารย์โตมี พระนเรศวร แล้วก็โอ้หลายองค์ค่ะมีพญาครุฑพญานาคพญายักษ์ พญาเต่า จำชื่อไม่ได้มาเอง จะบอกว่าวันนี้เป็นความบังเอิญนะคะเพราะว่า ไม่อยากทำอะไรเลยอยากมานี่อยากมากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่ พอมาแล้วก็ได้รู้ว่า อ้าวเป็นวันที่ท่านวางศิลาฤกษ์ศาลาแห่งใหม่พอดีอะไรเงี้ย ดีมากอนุโมทนากับทาง อนุโมทนากับทุกๆท่านนะคะ ทุกๆดวงจิตที่มาในวันนี้ด้วยนะจ๊ะ ทำบุญไม่ต้องใช้เงิน โดยการอนุโมทนาสาธุก็ได้บุญหลวงตาบอกว่าได้ 30% นะหลวงตามาบอกนะไม่ใช่เราบอก แล้วบรรยากาศดีมาก เข้าสิไปอยู่บ่มือเขาอันบวงสรวงพญานาคนะ
อยู่ไส
ไปแต่งโตสุดนางลำลำถวายพญานาคบ่วะ
อยู่ไส
ให้งานมันปังๆนะ พญาศรีสัตนคราชนครพนม
ถึงมื้อจังเว้าได้
เข้าไปวันเสาร์ก็ได้ มื้อเด็กน้อยกันบ่ได้ไปโรงเรียนนะ แต่ก็ว่าบ่ได้ก็มื้ออยากไปมันไปเลยนะ
แม่น
ค่อยฮะ แนวมื้อนี้อันส่วนเจ้ามาได้ก็ได้มากับบุญได้ปะ ถ้าเจ้ามาบ่ได้ก็บ่ได้มาได้มื้อนี้ฮะ แล้วพัดเป็นมื้อเพิ่นวางศิลาฤกษ์พร้อม สุดยอดเลย วางศิลาฤกษ์วางฐานนี่เพิ่นว่า สิมีความมั่งคั่งร่ำรวย
เออรากฐานเด้
แม่น เราได้ความรวยแล้วมันเนี่ย ขอให้ใครที่ดูคลิปนี้นะคะ ได้ความรวยความปังไปด้วยกัน ขอบารมีหลวงปู่นะ ตรงนี้ปู่มั่นนะคะขอบารมีหลวงปู่มั่น หลวงปู่ทวดด้วย หลวงปู่เทพอุดรด้วย พญานาค ขอหมดค่ะ
หอมสับ
ขอให้ทุกคนรวย ใครเห็นคลิปนี้ให้รวย ใครเห็นคลิปนี้ให้ได้กินก๋วยเตี๋ยวนะคะวันนี้ ได้กินก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยที่สุดนะคะ อร่อยที่แบบถูกใจ
รวยแล้วก็ปัง
ใครขายของออนไลน์ก็ขอให้ปังค่ะ ขอให้ได้จับเงินล้านเงิน ร้อยล้านพันล้าน ใครเป็นสาวโสดก็ขอให้ ได้ผัวรวยเลี้ยง เอาอย่างอีก สูอยากได้หยังขอให้สมคำอธิษฐานทุกประการ <laughs> สำเร็จทุกคำอธิษฐาน
รวยรอดปลอดภัยมีชัยชนะสำเร็จทุกด้าน
เออ
เอานั่นแหละบ่มีอย่างอีกแล้วบัด
คุ้มครองปกป้องรักษาบ่ สุดยอดเลยเนาะ
มีชัยชนะเลยเด้สำเร็จทุกด้าน
นึกเงินให้ได้เงิน นึกผัวให้ได้ผัว
นะโมพุทธายะ พุทธไตรรัตนญาณ มานีโนภารัตสีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวารังคันทังสีจมา
มันก็จงแหละ
ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ใครที่อยากทำบุญก็มาที่วัดถ้ำผาแด่นนะคะ แนะนำเลยมีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆค่ะ จัดได้จ้ะ
มีทุกร้านมีทุกอย่างที่อยาก
สาธุจ้ะ อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะพี่23กลับมาแล้วนะคะ
พุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มานีโนภารัตสีสาหัสสะสุธัมมา ธัมโมสังโฆ ยะ